เพื่อรับแว่นตา ถ้าจะมาเพื่อตัดผม มาเพื่อตรวจตามาทางด้านนี้โอเคค่ะ ท่านใดที่ยังมีญาติพี่น้องมีเพื่อน โทรศัพท์เรียกกันมา
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
และในการมาครั้งนี้หน่วยแพทย์ได้นำกิจกรรมต่างๆมาบริการอย่างเช่นตรวจโรคทั่วไป
ข่าวกินปลา
เฮียน้องอายุเท่าไหร่ อะไรเฮียไป
ไม่มีครับ
ไปจ้าไปวัดค่าสายตาก่อน
มันเป็นหินปูนเป็นเหงือกร่วน วิธีแก้คือไปไป
ใช่ไหม คัดกรองโดยใช้อะไรฮะ เขาเขาคัดกรองเจาะแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราเราเป็นเบาหวาน ไม่ได้เป็น เราไม่ได้เป็นนะ วันนี้ทันตกรรมเนาะตรวจฟัน ความดันดีมากเลย หนึ่งสองศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดสองเลขสามตัวสองตัว
คุณประกรณ์ไม่ไปอยู่หรือคุณประกรณ์ไม่อยู่บ้าน
เฮียขาวไม่ยอมเข้าเลยเฮียขาว